อยากจะรู้อุปสรรคบ้างและอุปสรรคที่เราไปแข่งเมืองนอกของเราเจออะไรมาบ้างที่รู้สึกว่าโอ๊ยไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เจอสภาพฝนตกและอากาศหนาวอะ
อืม
แมตช์มาเลเซียเจอมาเลเซีย
คือฝนตกด้วย
ใช่
อากาศหนาวด้วย
ค่ะ
คืออยู่บ้านเราไม่ค่อยสัมผัสอากาศหนาวไงเจอแต่อากาศร้อนๆใช่ไหม
ใช่
มันก็เลยรู้สึกว่าต้องปรับตัวกันเยอะทีเดียว
อืม
เออนะฮะนี่คืออุปสรรคและความประทับใจในการแข่งขันแมตช์ต่างๆในต่างประเทศของน้องๆ
อ่ะ อ่า ใช่ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเรามีคนหนึ่งที่เด็ดมาก เพราะเขาบอกว่าไปยิงเกาหลีใต้มา
ครับ เฮ้ยอย่างนี้ไม่โดนตำรวจจับเหรอ
เออ
ฮะ
ยิงยิงโกลยิงฟุตบอลเออคนไหน
ยิงอ๋อยิงประตู อ๋อ
คนไหน
หนู
เออ
เออหน้ามี ว่าถอยเบาๆแล้วจิกหน้ามองกล้อง
ต้องสังเกตว่าเป็นคนที่ขี้อายพอสมค่วรคนนี้นะจะไม่ค่อยอะไรเลยเราเล่น
ไม
เออวินาทีนั้นเป็นยังไง
เราเล่นอ่ะ
หรือว่า หรือว่าแบบเดินสะดุดเตะเข้าไปเลย
ไม่ก็ก็ตั้งใจหน่อยค่ะตั้งใจ
อ่าเล่าให้พี่ฟังหน่อยแมตช์นั้นเป็นยังไงบ้าง
เออ
กดดันมากค่ะ
อืม
ก็ถ้าแบบถ้าแพ้ก็น่าจะตกรอบมั้งคะ
อ๋อ
มาแล้ว
ถ้าเข้าถ้าชนะก็ได้คะแนนเต็ม แมตช์ต่อไปถ้าแพ้หรือเสมอก็เข้ารอบอยู่ดีอย่างเงี้ย
โอ
อ๋ออุ้ยก็กดดันเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ
้
เป็นแมตช์ที่กดดันทีเดียว
แล้วเขาก็เก่งด้วย
เออ
อ่าแล้วแมตช์นี้นะครับที่ไปแข่งที่เกาหลีเป็นเป็นการแข่งขันในโปรแกรมอะไรครับ
เป็นรายการชิงแชมป์อาเซียนค่ะ
ชิงแชมป์อาเซียน
รอบแบ่งกลุ่มใช่
เออแล้วตอนนั้นเราไปเจอกับประเทศอะไรบ้างครับ
แมตช์แรกเจออิหร่านค่ะ
อิหร่าน
แมตช์สองเกาหลีใต้
เกาหลีใต้
และแมตช์สามจีนค่ะเจ้าภาพ
จีนเจ้าภาพเลยใช่ไหมแล้วพี่อยากรู้ว่า มีทีมเยอะขนาดนี้แต่ละประเทศก็เก่งๆทั้งนั้นเลยเราคิดว่าทีมไหนแข็งที่สุดในนี้
ญี่ปุ่นค่ะ
ญี่ปุ่นทำไมถึงคิดว่าทีมญี่ปุ่นแข็งครับ
แชมป์โลก
อ
รุ่นในรุ่นืนี้ค่ะ
ม อืมเป็นแชมป์โลกรุ่นนี้ด้วย
ใช่ค่ะ
กดดันพอสมควรนะเนี่ยทำไปเล่นไปอ่ะ
อืม
แล้ว
เล่าวินาทีนั้นเลย
ใช่
ที่จะ เตะฟุตบอลเข้าไปในโกลอย่างนี้ ตัดสินใจหรือคิดนานไหม
ไม่ค่ะ ก็คิดว่ามันน่าจะมาถึงลูกเนี่ย มันก็หันไปเข้าเลย
เออ เออ
อ๋อ มันน่าจะถึงเวลาแล้ว เรายอมไม่ได้อีกต่อไป่ทาเคชิ
ไม
เฮ้ยแล้ววิแล้ววินาทีที่เรายิงเข้าเนี่ยเราเคยดูฟุตบอลต่างประเทศใช่ป่ะเวลาแบบเวลาคนยิงเข้าต้องมีท่าดีใจเออ
ต้องมีตีลังกาเออ ถ้าดีใจเราเป็นยังไง
มี แล้วมีแบบมีเอาเสื้อขึ้นมาปิดหน้าไหม
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ไม่ไม่
เอาไม่ไม่ไม่
หนูโดนเขาบวกก่อนหนูก็หลับเลยหนูร้อง
อ๋อ เอาเหรอ
ใช่ หนูก็โดนเปลี่ยนออกเลย
สลบเลยเหรอ
อ้าวแล้วทำไมเตะบอลเข้าแล้วโดนบวกอ่ะ
ก็หนูเข้าใช่ไหมพอหนูยิงแล้วเขาเข้ามาชาร์จประตูอะเข้ามาเขาเหมือนเขาจะเข้ามา
อ๋อ
เออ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 
ป้องกันอะ แต่บอลมันเข้าไปแล้วแล้วก็
อ๋อแล้วเขาวิ่งมาแรงไปหน่อย
อ๋อแต่บอลวิ่งไปแล้ว
มาโดนหนู ปลิวเลยค่ะ
โอ้โหเสียดายเราไม่ได้เห็นวินาทีนั้นด้วยตาเราเอง
อืม
ใช่
อ๋อ อ๋อจริงด้วยพอเตะปุ๊บล้มเลย
ล้มเลยหนูแบบ
เออ
เข้าหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
ยังไม่ทันเห็นบอลเข้าเลยหนูอะ
ยังไม่ได้เห็นบอลเข้าเลย
แล้วแล้วฟื้นขึ้นมาตกใจไหมเนี่ย ก็ชนะแล้ว
ก็ดีใจค่ะร้องไห้หนูเจ็บ
อ๋อ
อ๋อ หนูเจ็บ
<laughs> ร้องไห้หนูเจ็บ
ไม่ได้ดีใจที่ชนะนะ
เออร้องไห้เพราะว่าเจ็บ
เออ
ก็ดีใจด้วย
เออ
อ่ะคราวนี้เราก็รู้แล้วในเรื่องของความเก่งต่างๆของน้องๆ
ส่วนหนึ่ง
ครับ
เนาะแล้วก็มีประสบการณ์มากมายไปมาหลายประเทศนะ คราวนี้เนี่ยพี่อยากรู้แล้วว่าการที่เราเนี่ยจะไปแข่ง แล้วก็ไปเป็นเยาวชนคนเก่งแบบนี้เนี่ย เวลาที่เราฝึกซ้อมเรามีเทคนิคอย่างไร เราแบ่งเวลายังไง
อืม เออ
เออ
การเรียนการซ้อมอย่างเงี้ยแบ่งเวลากันยังไงบ้างครับ
ก็ตอนเช้าค่ะก็จะตื่นประมาณโค้ชจะปลุกตอนตีห้าค่ะ
ครับ อืม
แล้วก็มาซ้อม เลิกประมาณเจ็ดโมงแปดโมงค่ะ
ครับ
แล้วเก้าโมงก็ไปเรียน
อืม แล้วเลิก เลิกเรียนกี่โมง?
ประมาณบ่ายสองค่ะ
อืมครับ
ซ้อมอีกทีประมาณห้าโมง
อ๋อ ก็ถ้าเป็นตารางแบบนี้
อืม
อา แล้วน้องมุกล่ะ
ใช่
ถ้าสมมุติมันมีการบ้านเยอะ เรามีการแบ่งเวลายังไงอะครับ ซ้อมก็ต้อง หลังเลิกเรียนก็ต้องซ้อม แล้วการบ้านก็ต้องทำแบบนี้ จะแบ่งเวลายังไง?
ก็กลับมาจากโรงเรียนก็รีบทำ แล้วก็ไปซ้อม แล้วก็กลับมาทำใหม่
อ๋อ กลับมาทำต่อ เลิกซ้อมตอนรอบเย็นนี่ประมาณกี่โมงครับ?
ค่ะ เลิกเรียนประมาณ หกโมงกว่าๆเกือบทุ่มหนึ่งอะ
อืม
อืมมาน้องเอิญนั่งอยู่ข้างๆเรา
อ๋อ แล้วก็กลับมาทำการบ้านต่อ น้องเอิญบ้างล่ะครับ แบ่งเวลายังไงเรื่องของการเรียน แล้วก็การซ้อมของเรา
ก็เวลาแบ่งกัน เวลาแบ่งเวลาเรียนก็ปกติเราก็เรียน พอเรียนเสร็จเราก็กลับมาพักสักชั่วโมงสองชั่วโมง
ครับ
แล้วก็เตรียมตัวซ้อมค่ะ
อื
อืม
ม
ก็คือจะมีจริงๆแล้วโรงเรียนก็มีแบ่งเวลาไว้แล้วด้วยเนาะแล้วก็มาซ้อมตามตารางที่เขาบอกเนาะ
ครับ อืม
อ่าคราวนี้มันหนักไหมเวลาที่เราต้องแบบใกล้สอบแล้วจะต้องซ้อมก็หนักอ่านหนัง่สือก็หนักด้วยเราเราทำยังไงอ่ะ
เออใช
ก็โค้ชก็แบ่งเวลาให้ค่ะถ้า
อืม
ถ้าจะซ้อมก็ซ้อมสักวันชั่วโมงแล้วก็ปล่อย
อืม
อืม
มา
แสดงว่าโค้ชและโรงเรียนเนี่ยมีส่วนมากๆเลยในการที่จะดูแลน้องๆเหล่านี้
ใช่ ถูกต้องนะครับแล้วถ้าในแง่ของผู้ปกครองล่ะ
เนาะเออ
อันนี้อยากรู้ว่าแต่ละคนเนี่ยที่บ้านมีการสนับสนุนยังไงบ้างอะครับน้องเอิญก่อนก็ได้ครับ
อ่า อืม
ก็ที่บ้านก็สนับสนุนทุกเรื่องเลยค่ะ
ครับ
การกีฬาการเรียนเขาก็จะโทรถามบ่อยๆครั้ง
อืม ในแง่ของกำลังใจล่ะครับ มีการให้กำลังใจกันยังไงบ้าง?
แล้วก็เวลาท้อพ่อก็จะโทรมาว่าสู้ๆแบบ
อืม
ครอบครัวเราก็เป็นกำลังใจให้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อา แล้วเราอะครับ ที่บ้านเรามีกำลังใจ มี
อ่า
การดูแลเรายังไงบ้าง?
อัดฉีดไหมลูกเตะเข้าหนึ่งลูกพ่อบ้านหนึ่งหลังเลย
เออ มีไหม
ให้พันหนึ่ง
เอ
ๆ เอ
ค่ะ แม่แม่
อ
อ จริงเหรอ พันหนึ่งเหรอ
ใช้หมดยัง
แม่เป็นแม่เป็น
แม่เป็นใช่ไหม?
ใช่
ใช้ใช้หมดยัง
<chuckles>
ก็เหลืออยู่บ้าง
แต่ก็มีการอัดฉีดอยู่ใช่ไหมแล้วให้กำลังใจด้านอื่นยังไงครับ
ใช่ค่ะ
ด้านจิตใจหรืออะไรแบบเนี้ย
ก็คอยบอกว่าถ้าเหนื่อยก็ให้สู้ๆค่ะ
อืม
เป็นสิ่งที่ฝันไว้ก็ให้ตั้งใจ
โอ้โฮ อันนี้ดีจังเลยคำพูดนี้นะครับ
อืม อ๋อนึกว่าจะตอบเหนื่อยไม่พักเหนื่อยเหนื่อยก็พักไม่รักก็พอ
<chuckles> อ๋อ ไม่
ไม่ใช่นิวจิ๋ว
เออเนอะ
แพร แพรไปเล่นสนามข้าง ๆ ไป <chuckles> อ้าว น้องมุก น้องมุกล่ะ เราที่บ้านมีการให้กำลังใจเรายังไงบ้าง?
ก็ให้กำลังใจเวลาเหนื่อยอะไรพ่อก็จะบอกว่าอะไรให้ตั้งใจนะความฝันเราอยู่ไม่ไกล
เออ ซึ่งต้องบอกว่ากำลังใจจากครอบครัวเป็นสิ่งสำคัญ
เออ
เพราะว่าการที่น้อง ๆ เนี่ยมาเป็นนักกีฬาด้วย ต้องแบ่งทั้งเวลาเรียน แล้วก็เวลาฝึกซ้อมก็หนัก แล้วก็เหนื่อยมากพออยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็ความกดดันต่าง ๆ ในการแข่งขันก็มีส่วนมาก กำลังใจจากครอบครัวเนี่ยถือว่าเป็นการชุบนะ ชุบกำลังใจให้ตัวเอง
ค่ะ
แล้วก็ได้มีแรงในการแข่งต่อไปนั่นเองอืม
อ่าสุดท้ายสุดท้าย
ครับ
พี่อยากจะให้น้องๆเนี่ยเป็นตัวแทนช่วยให้กำลังใจเพื่อนๆทางบ้านที่คิดว่าเราเนี่ยไม่ต้องเกี่ยงกับลูกตอบทุกคน
ใช่ ๆช่วงช่วงนี้คือช่วงให้กำลังใจ
เออ
ไม่ใช่ช่วงเกี่ยงกัน <laughs>
เออเพราะว่าเพื่อนๆทางบ้านเนี่ยต้องดูเราแล้วอุ๊ยอยากจะเป็นอย่างพี่อยากน้องไปเก่งอย่างนี้
ครับ เออ
เออให้กำลังใจวิธียังไงบ้างที่ทำให้เราพัฒนาตัวเองเป็นเยาวชนคนเก่งแบบนี้
อะน้องมุกก่อนเลยครับ ทุกคนต้องได้พูดหมดเลย
อืม
<chuckles> เอ่อ มีวิธีการพัฒนายังไงให้เรากลายเป็นเยาวชนคนเก่งแบบนี้?
อืม
ก็ต้องฝึกฝนค่ะคอยฝึกฝนทักษะทุกอย่างต้อง
ฝึกฝน ครับ
เพิ่มขึ้น
อ่า
อืมฝึกฝนบ่อยๆแล้ว
ซ้อมซ้อมแล้วก็ซ้อมแล้วก็จะเก่งขึ้น
เออ ใช่พัฒนาก็จะเก่งขึ้นเองอ่ะ
อ่า
ต่อมาเลยครับ
ก็ถ้าตั้งใจในสิ่งไหนก็ให้มุ่งมั่นไปเลยค่ะ
อืม ก็คือ
น่ะ
ตั้งใจ ใช่
อะไรก็ได้ที่เราชอบเอาให้มันมุ่งมั่นไปเลยทาง
ใช่
เออ
เดียว
เอาให้สุดๆไปเลย
เป้าหมายมีไว้พุ่งชน
เอาให้สุดๆ
อย่างนี้นะฮะ
ใช่
อ่าโอเค
ชนเข้าประตู
อ่ะ ของเรามีวิธีการเนี่ยนะครับ ให้น้องๆเป็นเยาวชนคนเก่งแบบเราได้ยังไงบ้าง
ก็เวลาว่างก็ให้มาฝึกฟุตบอลเล่นกันค่ะ
ครับ
อืม
ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
เออ นี่สำคัญมากเลยนะฮะ
นอกจากการที่น้องๆเนี่ยมีแรงบันดาลใจเป็นคนในครอบครัวหรือว่าอาจจะเคยเห็นคุณพ่อเล่นเคยเห็นพี่เล่นแล้วเนี่ยพี่เชื่อว่าต้องมีไอดอลที่เป็นนักฟุตบอล
อืม ครับ เออ ใช่
หรือเป็นฮีโร่
ใช่ <laughs>
อ่ะคือใครบ้างแต่ละคนมีไอดอลของตัวเองไหม
ของหนูเป็นมาต้าค่ะนักเตะทีมชาติบราซิลผู้หญิง
มาจาก บราซิล ผู้หญิง
อ่
ใช่
เออ
าผู้หญิงด้วยทำไมถึงคิดว่าเขาเป็นไอดอล
เล่นเก่งอะ
เล่นเก่ง
ใช่จ่ายบอลฉลาดดี
อ่า
อ๋อ จ่ายบอลฉลาด เออ ก็อยากจะดำเนินรอยตาม
เตะเตะมั่วๆไม่ได้นะต้องฉลาดด้วยเอออ่ะมุกอ่ะ
ใช่ต้องฉลาดด้วยอ่ะแล้วเราล่ะครับน้องมุก ไอดอลของเราเป็นใครบ้าง
ก็ก็มีอิเนต้า
อิเนสตา
และ
นักฟุตบอลทีมชาติอะไรครับ
ลาเอ้ยสเปนค่ะ
สเปน ทำไมเราเราถึงชอบอิเนสตา
ก็เขาเล่นเก่งเล่นดี
เล่นเก่งเล่นดีใช่ไหม เออ ก็เลยให้เขาเป็นไอดอล
ค่ะ
อ่ะ แล้วน้องเอิญล่ะครับ
ชอบโรนัลโดค่ะ
อ๋อโรนัลโดเป็น
ทีมโปรตุเกส
เออ
สเต็ป สเต็ปขาดีค่ะ แล้วก็เวลาล็อก
แตนแตนในอ๋อ
เป็นนักเต้นเหรอ เขาเป็นนักเต้นเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่
<chuckles>
สเต็ปการเล่นคือช่วงช่วงล่างดี
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมครับ ก็เลยยึดเขาเป็นไอดอลเฮ้ย
ค่ะ
แล้วพี่อยากจะรู้แต่ละคนเนี่ยตอนนี้เนี่ย
อ่า
ถือว่าเป็นนักเรียนแล้วก็เป็นนักกีฬาฟุตบอลหญิงด้วย เราวางเป้าหมายในอนาคตไว้ยังไงบ้าง น้องเอิญเลยก็ได้ครับ
ก็อยากติดทีมชาติไปทุก ทุกชุดเลยค่ะ
อ๋อ
เล่นจนถึงอายุเท่าไหร่นะลูกมีแก่สุดเท่าไหร่
โอ้ ก็อาจารย์ หนึ่ง อาจารย์หนึ่ง เหมือนอาจารย์หนึ่ง
เขามีเรทอายุไหมนักฟุตบอลหญิงทีมชาติ
ก็เท่าไรอะ จะ
โตสุดก็แบบเกินเท่าไหร่ไปลูก
สามสิบแล้วน่าจะ
สามสิบก็ยังเล่นได้อยู่
ก็ยังได้อยู่
อ๋อนี่คือแสดงว่าอยากเป็นนักกีฬาฟุตบอลไปเรื่อยๆอยู่
ถ้ายังไหวนะ
<chuckles> ถ้ายังไหวก็ยังเล่นได้
เลยถ้ายังไหว อ่าโอเคแล้วเราล่ะ
เอ อ
เหมือนกันอะ
เหมือนกัน
จะเป็นนักกีฬาไปเรื่อยๆ
ใช่
อืม อยาก
อืมอ่ะ
แล้วเราล่ะครับน้องมุกครับ
โอ้ก็เหมือนกันแหละค่ะอย่าติ
นี่ลอกเพื่อนปะเนี่ยฮะ
ไม่ไม่
<laughs> อ๋อ อยาก อยากเป็นเหมือนกัน
ค่ะ
เออเป้าหมายชัดเจน
เออทุกคนก็ ก็เออเนี่ยอยากอยากมาในเนี่ยอย่างที่บอกไงอยากเป็นอะไรเอาให้สุดเลยเป็นไปเลยแกยังไหวก็ยังเป็นอยู่
ใช่ ใช่ ถูก
เออเคี้ยวหมากมาเตะบอลเออ
เออ happy นะ หลังๆนี่ไม่ใช้เท้าเตะนะ ใช้ไม้เท้าเขี่ยบอลนะ <laughs> เออฮะนี่ก็คือนี่แหละเป้าหมายที่น้องๆเขาวางเอาไว้นะครับ
<laughs> อ่าโอเค
ในเส้นทางของการเป็นนักกีฬาฟุตบอลหญิงครับ เชื่อว่าใครที่ติดตามดูนะครับ น่าจะได้แรงบันดาลใจ โดยเฉพาะน้องๆที่มีความฝันอยากจะเป็นนักฟุตบอล น่าจะได้อะไรไปเยอะพอสมควรสำหรับช่วงนี้ ที่สำคัญครับ เชื่อเลยครับว่าวงการลูกหนังของประเทศไทยเรานะครับ โดยเฉพาะฟุตบอลหญิงนี่อนาคตทีมชาติไทยสดใสนั่งอยู่ตรงนี้แล้วด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณน้องๆทุกคนมากนะครับที่เข้ามาร่วมพูด
ขอบคุณค่ะ
เย
ขอบคุณค่ะ
คุยกันนะครั้บ
ไม่บ๊ายบายเหรอ?